สวัสดีครับผมคนอีสานบ้านนอก channel ครับผม มื้อนี้เอาลูกไก่บักส้มครับ ที่ว่าสิเอามาให้เบิ่งครับเอามาให้เบิ่งครับผม ชุดนี้มันเหลือสามตัวนะครับหมากินหมด กินทั้งแม่มันครับอันนี้แม่มันเป็นสีเทาครับเทาดำ ครับลูกมันเลยออกมาเป็นสีนี้ครับ ตัวนี้สิไปทางแม่ครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเพศผู้ครับนี่ครับดำปื้ดเลยครับงามครับหน้าตาสีสัน มันจะมีหาหางหางหางสีเงาครับชุดนี้ สำหรับตัวนี้ครับ นี่ครับ ชุดนี้ประทันแบงค์นะครับจิเก็บไว้ครับเพราะว่ามีสามตัวครับแม่มันก็ตายแล้วครับ แม่นี่ใจลูกเป็นพม่าแข้งหนาครับ โยกถอดถอยครับกะเลยลองใส่กับมาล่อเบิ่ง กะคิดว่าคงสิเข้ากันครับโอ้ยุ่งกันหลาย ครับนี่ครับตัวแรกครับ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกครับอีกสองตัวครับ นี่ครับนี่อีกสองตัว เดี๋ยวผมเอาตัวแม่ใส่ซองไว้กัน นี่ครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้สีหุ่นสีสันออกมาทางพอ คนที่บ่ทันออกครับ ออกมาเลียนงอนครับบ่ได้ลุกออกเลยครับหางนี่ นี่ครับ กำลังปรุงครับ นี่ครับสำหรับชุดนี้นี่ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ สีส้ม งามเลยนะครับเบิ่งครับ ตัวนี้งามแห้งครับ หน้าตาสีสันแข้ง ปานพระเอกครับผม สำหรับตัวนี้ หางกำลังออกครับ บ่มีการตัดหางครับสำหรับผมเลี้ยง นี่ครับตัวเมียครับนี่ ตัวเมียหนึ่งเดียว นี่แหละคือครับสิไว้แต่แทนแม่มันครับสำหรับ ตัวนี้นี่หางกำลังที่ออก อันนี้ออกไปทางพอหลายครับสองสองตัว ที่ว่านะครับ มันขนขนสาสาที่แรกผมว่ามัน สิว่าเกิดคนครับนี่ครับ เป็นไกลๆครับ เหลือสามตัวครับ ชุดนี้ ใกล้เดือนกว่าครับกำลังสิเข่าสองเดือน นะครับ ปานว่าแมนพ่อแม่เดียวกันครับผมนี่บักดำนี่บ่คือหมู ดำนี่ไปทางเมีย อันนี้มาทางพ่อกับสองไอ้นี่ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็ จังใดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งสามตัวนี้ครับ ผลงานสิเป็นยังไงครับ อีกหกเดือนครับอันนี้ติดตามกันยาวๆครับตอนนี้มันหน่อยอยู่ครับ ผู้สองแม่หนึ่งครับ ก็ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ